เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางคนเนี่ยถึงทำ PowerPoint ได้สวยมากในระยะเวลาสั้นค่ะ คลิปนี้นะคะ มีคำตอบแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะไปดูว่าถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่ไม่มีไอเดียในการทำ PowerPoint นะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้มันเสร็จทันเวลาแล้วออกมาสวยด้วยนะคะ วันนี้แนนมีเว็บไซต์นะคะ ที่จะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกันค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่นำ template นะคะมาใช้งานได้เลยนะคะ ซึ่งน่าสนใจทุกเว็บเลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่ามีทั้งฟรีและไม่ฟรีด้วยกันทั้งหมด 7 เว็บไซต์ค่ะเดี๋ยวเราไปดูเว็บไซต์แรกกันก่อนเลยนะคะ เว็บไซต์แรกนะคะ เว็บไซต์นี้รู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วนะคะ น่าจะโด่งดังมากๆเลยนะคะ ในโลกโซเชียลตอนนี้ก็คือ Slidesgo นั่นเองค่ะ ในเว็บไซต์ Slidesgo นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเครือข่ายนะคะของ Freepik นะคะที่ออกเจ้าเวกเตอร์สวยๆ หรือรูปภาพกราฟิกสวยๆ ให้เราเอามาใช้งานกันเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งใน Slidesgo เนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยต้องเท้าความให้ฟังว่าเขาฟรีหมดทั้งเว็บไซต์เลยนะ แต่พอถึงจุดหนึ่งนะคะ ก็เขาให้ทดลองไปแล้วใช่ไหมคะ ประมาณปีหนึ่งเขาก็ได้ตอนนี้ใช้แบบเสียเงินแล้วนะคะ มีทั้งฟรีแล้วก็ไม่ฟรีด้วยกันค่ะ อยู่ที่เราเลือกเนาะ เข้ามาในเว็บนะคะ สิ่งที่เราต้องทำคือ 1 ต้องสมัครสมาชิกค่ะ แล้วก็ล็อกอินเข้ามา โดยนะคะ ถ้าเป็นล็อกอินทั่วไป ดาวน์โหลดฟรีเนี่ย เขาจะให้เราดาวน์โหลดนะคะ PowerPoint Template ได้ 10 นะคะ10 Template ต่อ 1 เดือนนะคะ ถ้าเกิดดาวน์โหลดครบแล้วจะไม่สามารถโหลดได้อีกนะคะ ส่วนถ้าเกิดเป็นพรีเมียมก็คือจะโหลดไม่จำกัดแล้วก็โหลดอะไรก็ได้นะคะอ่ะ อันนี้คือกรณีที่เราสมัครสมาชิกเนาะ ต่อมานะคะ ทีนี้มันสามารถฟิลเตอร์อะไรได้บ้าง ฟิลเตอร์คือคัดกรองนะคะ คัดกรองอะไรได้บ้าง ก็มีสีนะคะ ประเภทของสีต่างๆที่ต้องการจะดูเนาะ แล้วก็สไตล์นะคะ dark นะคะ funny นะคะ แล้วแต่เลยหรือเป็นการ์ตูนก็ได้นะคะ popular อย่างเงี้ยนะคะก็ได้ โดยนะคะเราสามารถสังเกตได้จากตรงนี้ค่ะ ที่เป็นรูปมงกุฎนะคะพรีเมียมนั่นหมายความว่าเราจะต้องสมัครสมาชิกแบบรายเดือนหรือรายปีนะคะ เสียเงินถึงจะดาวน์โหลดแบบพรีเมียมได้นะคะ แต่ค่ะ มันก็มีแบบฟรีเช่นกันนะคะ เราก็สามารถดาวน์โหลดแบบฟรีได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะลองเลือกสักหนึ่งอันนะคะก่อนไปเลือกเนาะมีใครสงสัยไหมว่า เอ๊ะทำไมข้างล่างมันมีตรงที่เป็นสีสีด้วย มันสามารถเลือกชุดสีของ Template PowerPoint ได้ด้วยนะคะ อันนี้คือข้อดีมากๆเลยนะคะ เราอยากได้สีไหนเราก็เลือกสีนั้นได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเลือกนะคะ สักหนึ่งอันเพื่อจะเอาไปใช้งานนะคะ สมมติว่าตัวนี้เลยแล้วกันนะคะ Studying นะคะ Organizer นะคะเมื่อเราได้แล้วเราก็คลิกที่ตัวเขา1ครั้งนะคะ จากนั้นนะคะเขาก็จะให้เราดูตัวอย่างค่ะว่าเนี่ยอันนี้คือ Template นะตัวอย่างจะมีประมาณนี้นะคะ เราก็เลื่อนลงมาดูข้างล่างข้างล่างก็จะมีคำแนะนำเพิ่มเนาะส่วนนะคะตัวนี้นะคะ เขาก็จะบอกว่าเราต้องการจะดาวน์โหลดเป็น Google Slide หรือเป็น PowerPoint เก็บไว้ในเครื่องเรานะคะ ก็สามารถทำได้ทั้ง2ช่องทางเลยนะคะอ่ะแต่วันนี้เราพูดเรื่อง Google Slide เนอะเราก็จะคลิกไปที่เจ้า Google Slide นั่นเองค่ะ พอเราคลิกที่ Google Slide เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะมาบอกว่าให้เราทำการเนี่ยคัดลอกเอกสารค่ะ เราก็กดทำสำเนาเลยนะคะ มันก็จะพาเรานะคะไปยังหน้าต่างของ Google Slide ที่เป็น Template ตัวนี้เลยค่ะ ทำการคัดลอกเอกสารขึ้นมานะคะ ซึ่งใน Template นะคะ ตัวนี้ หน้าที่เราคืออะไรก็คือแก้ไขข้อความต่างๆนะคะ รวมไปถึงถ้าเราต้องการใช้ Template แบบไหนอะค่ะหน้าสไลด์ไหนเราก็สามารถที่จะเลือก Layout นั้นได้ ซึ่งตอนนี้เขาแสดง Layout ทั้งหมดให้เราดูนะคะ แต่เราก็สามารถที่จะเปลี่ยน Layout ได้ค่ะ ตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเราเพิ่มหน้าสไลด์ใหม่ แล้วตรงนี้มันเป็น Layout เดียวกันถูกไหมคะ เราก็สามารถที่จะคลิกที่สไลด์แล้วก็เลือกที่ Layout เหมือนที่บอกไปตอนต้นเนาะ เราก็เลือกได้ว่าเราจะใช้ Layout ลักษณะไหนนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เราอาจจะใช้ Layout นี้ก็ได้นะคะ แล้วเราก็มาเปลี่ยนข้อความในกล่องข้อความเอา หรือนะคะ ถ้าเราบอกว่าเราได้มาแบบนี้แล้ว เราไม่อยากจะใช้พื้นหลังสีชมพู เราอยากจะเปลี่ยน Slide Master ของเขาได้ไหมนะคะคำตอบก็คือได้นะคะ วิธีการเปลี่ยนก็ ไม่ยากเลยนะคะ ให้เรานะคะเข้ามาที่เมนูที่ชื่อว่าสไลด์นะคะ สไลด์ จากนั้นนะคะ ให้เราเลือกไปที่ ตัวนี้นะคะ นี่คือการใช้ Layout เนอะแก้ไขต้นฉบับค่ะ ให้เราเลือกไปที่แก้ไขต้นฉบับ ตรงนี้นะคะ เราจะสามารถแก้ไข Slide Master ได้นะคะ ที่เราเลือก Layout ต่างๆ เอามาใช้เลย เราก็สามารถที่จะเลือกได้ ตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเข้ามาแล้วนะคะ เราอยากจะปรับ หน้าที่เป็นหน้าปกของเราเนี่ย ให้เปลี่ยนสี background เราพื้นหลังไม่เอาสีนี้นะคะ เราอยากจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว แล้วก็กดเสร็จสิ้นนะคะ แล้วเราลองปิดดูนะคะ จากนั้นเนี่ย ตรงนี้มันเป็น Layout ที่เป็น Layout ส่วนหัวถูกใช่ไหมคะ เราก็จะเปลี่ยนเป็นสไลด์ชื่อเรื่อง มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวทั้งหมดเลยค่ะ เป็นการเปลี่ยน Slide Master นะคะ ที่เราได้ดาวน์โหลดมานั่นเองค่ะ ซึ่งอย่างที่บอกเราสามารถที่จะปรับแต่งเองได้ โดยที่ เอ้ย ฟอนต์ตัวนี้เราอาจจะไม่อยากใช้ฟอนต์นี้ก็ได้ เราอาจจะอยากใช้ฟอนต์อื่น เปลี่ยนฟอนต์ แบบนี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ โดยมันจะเปลี่ยนให้เราทั้งหมดเลย ก็คือเวลาที่เราเลือกใช้ Slide Master ในหน้านั้นๆ ก็จะเปลี่ยนให้เราเลยนะคะ เราจะลองเปลี่ยนดูค่ะ ตัวนี้เราก็จะใช้ Slide Master ที่เป็นแบบนี้ ขนาดเท่านี้เลยนะคะ ข้อความก็คือฟอนต์เป็น K2D แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ปิดไป แล้วเราลองไปดูค่ะ ตรงนี้เราไม่ได้ไปปรับเป็น K2D นะ แต่มันจะเป็น K2D ให้เราอัตโนมัติเลยนะคะ ซึ่งอันนี้คือข้อดีของการปรับ Slide Master ค่ะ เราจะได้ไม่ต้องไปนั่งเปลี่ยนฟอนต์ในทุกๆหน้าเลยนะคะ เปลี่ยนครั้งเดียวใช้ได้หมดทุกๆกล่องข้อความเลยค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ อ่ะ อันนี้ก็คือเว็บที่1นะ แล้วก็เมื่อเราดาวน์โหลดมาแล้วเราแก้ไขยังไง ต่อไปเรามาดูเว็บที่ 2 กันค่ะ เว็บที่ 2 นะคะ มีชื่อว่า Slide Mania Mania ใช่ไหม Mania นะคะ ซึ่งเว็บนี้นะคะก็เป็นเว็บฟรี template เหมือนกัน ทีเนี้ยข้อดีของเว็บนี้ต้องบอกนิดนึง คือเขาจะมีสไลด์ PowerPoint ที่เป็นในลักษณะของ Interactive Interactive ในที่นี้หมายความว่าเราสามารถที่จะกดปุ่มแล้วโต้ตอบได้ เช่น เราอาจจะทำเกมด้วย Google Slide อย่างเงี้ยค่ะ เราก็คลิกแล้วไปคำตอบที่ 1 คำตอบที่ 2 คำตอบที่ 3เนี่ยหรือสุ่มอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะใส่ตัว action ให้กับปุ่มต่างๆ แล้วเพื่อจะไปยังหน้าสไลด์ไหน และมีการเล่นเกมอะไรนะคะ ในอันนี้คือข้อดีของ template เว็บไซต์นี้เลยนะคะ ซึ่งตัวนั้นเองแนนก็ชอบมากนะคะเนี่ยพอเราเข้ามาดูที่ education เราจะเห็นว่ามันมี interactive template ที่เราสามารถคลิก แล้วไปหน้านั้นหน้านี้ได้เลยนะคะ หรือ notebook style นะคะ หรือบอร์ดเกมอย่างเงี้ยค่ะ ในเว็บนี้จะรวบรวม PowerPoint ลักษณะนี้เอาไว้เยอะมากๆนะคะ อยากให้ลองไปดาวน์โหลดกันนะคะ เว็บไซต์ที่ 3 นะคะ เว็บไซต์นี้นะคะเป็นเว็บไซต์ของคนไทยนะคะ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า PowerPoint Hub นะคะ ในวิธีการนะคะก็เหมือนกันนะคะ เราก็สามารถคลิกเข้ามาที่ PowerPoint Hub แล้วก็เลือก แล้วก็ดาวน์โหลดค่ะ ซึ่งตรงนี้อาจจะต้องใช้เวลาในการรอนิดนึงเวลาที่เราคลิกเข้าไปแล้วเขาก็จะขึ้นนับเวลาถอยหลังให้ประมาณ 1 นาทีค่ะ แล้วเราก็สามารถกดดาวน์โหลดที่นี่ได้เลยนะคะ ซึ่งไฟล์ที่ได้จะเป็นไฟล์ .pptx นะคะ จะไม่ใช่ตัวที่เป็น Google Slide แต่ก็แล้วแต่บางอันนะ บางอันก็น่าจะเป็น Google Slide เรายังไม่ได้ดูเหมือนกัน แต่เท่าที่คลิกมาเจอแต่ตัวที่เป็น Template ที่เป็น PowerPoint ทั้งนั้นเลยนะคะ ในนี้ก็จะมีทั้งปกรายงานนะคะ มีปกแฟ้ม มีชุดสีที่แนะนำด้วย มีแผนภูมิองค์กรนะคะ ลองเข้ามาดูค่ะ ที่นี่ก็มีแหล่งเป็นแหล่งที่มีข้อมูลให้เราเยอะเหมือนกันนะคะ อีกเว็บหนึ่งนะคะ PPT Mon ค่ะ Mon ตัวนี้ที่แปลว่า Monster นั่นเองนะคะ ซึ่งเว็บนี้นะคะก็เป็นอีกเว็บหนึ่งที่แนนแนะนำมันจะคล้ายๆกับเจ้า ตัวSlidesgo นะคะ ซึ่งเราสามารถคลิกเข้าไป แล้วก็ดาวน์โหลดนะคะ ในลักษณะของ ตัวที่เป็นGoogle Slide แล้วก็เป็น PowerPoint Template ได้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ PPT Mon นะคะ Monster เก็บไว้ให้ดีเลย เว็บไซต์ถัดไปนะคะ PowerPoint Infinity นะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นดาวเป็น Template เหมือนกันนะคะ ก็จะมีหลากหลายค่ะ อยากให้ทุกคนลองเข้าไปดูเนาะ ก็จะมี Business Minimal นะคะ Minimal ก็มีด้วยนะคะ อ่ะ เราลองเข้าไปดูสักอันหนึ่งนะคะ Minimal เนาะ ในนี้ก็จะมีแบบ Template PowerPoint เยอะแยะนะคะ แล้วก็ให้เราสามารถดาวน์โหลดลงมาได้เลยนะคะ อีกเว็บหนึ่งเว็บถัดไปค่ะ ก็คือเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Presentation Go ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะมี Template เยอะเหมือนกันนะคะ อยากให้ลองไปเล่นกันนะจ๊ะ และสุดท้ายค่ะ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ เพราะนางกำลังโด่งดังมากในโลกโซเชียลนะก็คือตัว Canva ค่ะ Canva เนี่ยเขาสามารถทำงานกราฟิกได้เยอะมากๆเลย หนึ่งในนั้นก็คือตัวนี้เลยค่ะ ก็คือ PowerPoint นั่นเองนะคะ แต่ว่าเขาจะให้แก้ไขบนเว็บไซต์ของเขาเองเนาะ จะไม่ได้ให้ดาวน์โหลด Template ออกมาเป็น Google Slide นะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองดูสักหนึ่งอันก็ได้อ่ะบทเรียนภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะบอกว่าเออเนี่ยให้เราใช้แม่แบบไหม ถ้าเราใช้แม่แบบนี้ค่ะ เขาก็จะให้เราแก้ไขทุกอย่างเนี่ยบนเว็บไซต์ของเขาได้เลย ซึ่งเขาจะมี Template ให้เราเลือกใช้เลยแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็มาที่ดาวน์โหลด ซึ่งในการดาวน์โหลดเนี่ยเขาก็จะให้เราดาวน์โหลดเป็นเหมือน PDF เอาออกมาหรือเป็นวิดีโอนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่เราจะใช้เนี่ยเราก็ต้องเลือกใช้งานนิดหนึ่งเนาะอ่ะนี้นะคะ หรือจะนำเสนอในนี้เลยก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นอีกอันหนึ่งที่แนะนำนะคะ อาจจะไม่ได้ต้องใช้ Google Slide ก็ได้นะคะ อันนี้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะก็น่าจะประมาณนี้นะคะ ในคลิปนี้นะคะ คลิปหน้านะคะจะเป็นเรื่องของการนำวัตถุต่างๆเนี่ยมาลอง animate กันนะคะ ในบน Google Slide เนี่ยว่าทำงานอย่างไรนะคะ คลิปหน้านะคะ ต้องติดตามนะคะ ห้ามลืมเด็ดขาดเลยค่ะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ